สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผม XobazJr กับเกม 7 บาปนะครับผม คือคลิปเกม 7 บาปในช่องผมเนี่ยคนดูค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่าผมค่อนข้างชอบเล่นไง ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเล่นหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่าปกติแล้วช่องหลักไอช่องเราเนี่ยทำคลิปหลักเป็น LINE Ranger อยู่แล้วใช่ไหมนานๆทีมาเล่น 7 บาปบ้างก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะเงียบนะ เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามช่องผมมาจะรู้ครับว่าผมก็สร้างช่องนี้มาพร้อมกับเกม 7 บาปเลยนะครับ เพราะว่าพอเกม 7 บาปเนี่ย เปิดให้เล่นนะครับ อย่างเป็นทางการในเซิร์ฟ global เนี่ยนะครับผมก็ cast กับมันมาตลอดนะ แต่นานๆทีทำไงนะครับผม งั้นวันนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยนะครับสำหรับเกม 7 บาปที่จะมานั่งเล่นเกมนี้กันนะครับ บอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยเล่นนานกว่าเกม LINE Ranger อีกนะ คือปกติแล้ว LINE Ranger เนี่ยผมก็จะแค่แบบมาพูดเฉยๆใช่ไหมว่าแบบเอ้ยมีอะไรมาใหม่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเกม 7 บาปมีอะไรทำเยอะมากใน 1 วันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ในส่วนของการเคลียร์หอคอยนะครับผม คือเกมนี้เนี่ยมันมีดีกว่า LINE Ranger ตรงที่มันสามารถใช้ตั๋วในการเล่นแบบว่าไม่ต้องไปรอเข้าใจป่ะแบบใช้ตั๋วแบบไอ้นี่ไปเลยครับผม อารมณ์จะคล้ายๆกับพวกเกม turn-based ของ อะไรจะบอกว่าค่ายดิสนีย์ป่ะดิสนีย์อ่ะไอพวก Star Wars อ่ะเคยเล่นมันป่ะที่เป็นเกม turn-based อ่ะเวลามันแบบว่า ขี้เกียจเล่นอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำแบบนี้ได้เว้ยคือการใช้ตั๋วใช่ป่ะ นะครับเผื่อใครไม่เคยเล่นนะครับมันก็เป็นเกม turn-based นี่แหละนะไปลองเล่นกันได้นะเกม Star Wars Turn Based นะครับของดิสนีย์นะครับสนุกมากนะผมเคยเล่นแล้วโอ้โหสนุกจริง คือเล่นแล้วเพลินอ่ะเอ้ยขาดเหลืออันนึงนี่หว่า ใช้ไปเลยโอเค สวยงาม อ้าวเฮ้ยผิดด่านหุ้ย ยัดเค ได้สร้อยครับ แล้วก็เกมนี้มีสุ่มกาชารายวันด้วยนะครับฟรี1วันเดี๋ยวสุ่มให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่า กระพริบตาโอ้โหถือกิ่งไม้อย่างนี้โอ้โหขั้นแรกด้วย ล้มไหม โอ้โหครบเซตความเกลือไอ้เหี้ยโอ้โหทูอีโก้มาเอง ขออภัยเสียงคอมด้วยนะครับเดี๋ยวมันก็จะดับไปเองนะขออภัยทุกคลิปเอาทุกคลิปเลยไอ้เหี้ยเสียงคอมเนี่ย นะครับผมมา มีอะไรทำบ้างอ่ะเล่น stage พิเศษ stage ฟรี stage พิเศษแล้ว <laughs> ติดจาก LINE Ranger เฉย stage ฟรีนะครับผม stage ฟรี นะครับผม stage พิเศษได้ไงวะ ว้าวบอสตายอ่ะตีบอสให้ดูดีกว่าอ่ะเดี๋ยวตีบอสให้ดูนะครับบอสกระต่ายนะ ที่จริงมันมีแคมเปญบ้างที่ตัวเกมจัดทำขึ้นมาคือทำคลิปสอนวิธีการเล่น ตีบอสตายนะครับแต่ว่าผมไม่ทำนะเพราะว่า ขี้เกียจครับผมขี้เกียจแค่นั้นจริงครับผมคือเหตุผลมีแค่ขี้เกียจเฉยๆฮะโอเค เป็นไงพลัง ใครเยอะกว่าโอ้ผมเยอะกว่าเท่าโหดกันแล้วนี่ อุ้ยมีครบเลยอ่ะมีทั้ง buff คีดามคีแดมกับ buff damage โอ้โห สุดยอดเลยฮะผมถ้าผมเอาตัวโอ้โหเฮีย อ่ะนะครับ ถ้าผมเอาตัวอะไรวะกิลทอนเดอร์ เข้ามาน่าจะ work กว่า โอเค แต่ว่าเอาอาร์เธอร์มาเนี่ยแหละตัว buff เทพไอ้เหี้ย โอ้โห เอาเลย เอาเลย ยังไงอะ <coughs> โอเค ได้ครับ คือตัว ใครที่เล่นเกมนี้แล้วไม่มีตัว ชื่ออะไรวะโกเซเดอร์เนี่ยนะครับ มันจะ เล่นยากนะครับ บอกก่อนเลยว่าเล่นยาก โอเคอ่ะถึงแสนป่ะ ถึงแสนป่ะเนี่ยน่าจะถึงแหละแต่ขอให้มันแบบทีเดียวจอดเลยได้ป่ะ damage เนี่ย buff คีแดมไปอ่ะ โอเคชำระล้างนี่ครับ buff อุ้ย150,000อีกนิดเดียวจะตายอยู่แล้ว โอเค มาดูสิ ฟาดหน้าโอ้โหนี่ขนาด buff อาเธอร์นะเนี่ยแรงขนาดนี้ โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ โอเคโอเค เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยว เราเคลียร์การ์ดกันหน่อยครับอ่ะเผื่อไม่ตายนะ ฟืบโอ้โห แรงสัตว์ เปลืองของเลย เปลือง skill เลยอ่ะโอ้แย่แย่ ช่างมันแล้วกัน โอเคครับ โอเคได้อยู่ 1 2 3นี่ถือว่าน่าจะถ้าตายเนี่ยแจ่ม โอเคโอเคฟาดหน้าแสนไม่ถึงอุ้ยเกือบแสนอ่ะของผมน่าจะแสนนะ เอ้ย170,000เหี้ยแรงสัตว์ โอ้โหทีเดียวจอดครับไม่ใช่ทีเดียวสิ turn เดียวไปเลยครับผมขึ้นสวรรค์กันหมดเลย ขึ้นสวรรค์กันหมดเลยขึ้นสวรรค์เลยนะครับผมบอสตาย โอเค โอ้โห skill แต่ละ กูเลยอย่างชอบเลย โอเคอย่างนี้ก่อน มีปะ โอ้โหโอ้ buff คีกูหายไปหมดเลย โอเค เขาจะขอจบ turn นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ ulti ยัดให้นะ เผื่อว่า damage เราไม่พอก็ไม่น่าพอครับผมเพราะว่า turn สุดท้ายเนี่ยบอสตายแม่งถึกเกินครับผม บอกเลยว่า บางทีอาจจะไม่ตายด้วยซ้ำใน ulti 2ทีเนี่ย โอเค ฟึบฟึบ วิ่ง ตูมอุ้ยตายเฮียโคตรแรงอ่ะ300,000กี่แสนนะใครแรงกว่ากันนะโอ้280,000กระจอกว่ะ <laughs> หล่อเล่นครับผมหล่อเล่น เลือดมันน้อยไง damage มันก็ต้องต่ำนะครับโอ้โหแต่เขาแบบซื้อชุดแบบครบเลยอะแต่ของผมเป็นชุดกาลาสีนะ ชุดแรงกว่านะครับเพราะว่าถ้าใครที่ไม่มีดัสแดงเนี่ยนะครับในตั้งแต่ตอนที่มันมาแรกๆก็จะไม่ได้ชุดกาลาสีนะ ส่วนผมเนี่ย ดวงดีเกินไอ้เหี้ยแต่เสือกไม่ได้ดัดฟ้าเนี่ยดีเหี้ย Sex money flowing die แม่งอารมณ์ร้องเพลงแม่งมาตลอดเลย คือเพิ่งฟังเวลาผมเพิ่งฟังเพลงอะไรที่แบบ เพิ่งฟังเพลงมาเมื่อกี้แล้วแบบว่ามันรู้สึกติดหูอะแม่งก็จะร้องเว้ยคือพักเนี้ยนะครับอยู่ลีกเนี้ยแม่งมีแต่ทีมปีศาจไอ้เหี้ย คือแบบ ทีมปีศาจ เอ้ยเนี่ยโอ้ โคตรเกลียดเลยจริงๆไอ้ทีมแบบนี้เนี่ยมันน่าเกลียดอีอะ โคตรน่าเกลียดเลย โอ้ เราเลิกฮิวเขาก่อนนะ ก็ฟาดหน้าโอ้โหแบบผมว่าชิบหายแน่ๆครับผมจริงๆ เราต้องฆ่าไอเนี่ยไอป๋าเนี่ยนะครับให้ตายนะ ถ้าไม่ตายนี่มีซวยครับ โอเคครับยังไงต่อโอเคเรามี buff เทพแล้ว มี buff เทพแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเสร็จเกา buff เทพเดี๋ยวเสร็จเกาแน่ ผมมี buff เทพเว้ย เรามี buff เทพแล้วนะฮะ โอ้โหดูดิแรงจังวะ ทีมปีศาจไอ้เหี้ย โคตรทีมปีศาจเลยวะ เราห้ามฮิวเขาก่อนเนาะ เพราะว่า คือกลัวเฉยๆครับกลัวมันฮิวไง คือผมค่อนข้างไม่ค่อยชอบนะตัวคิงเนี่ยแม่งน่ารำคาญมีทั้งซีซีอะไรมันเลอะเทอะไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรดวงดีเลยผมเนี่ยได้การ์ดแบบสวยๆทั้งนั้นนะฮะ อุ้ยอย่าตายนะ โอ้โห อะไรไม่จำเป็นไอ้เหี้ยบอกเลย ไม่ต้องไอ้สัส <laughs> ตายแน่มึง ถ้าไม่ตายอ่ะก็สวยครับผมขอละหนัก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 โอ้โหดู โคตรโคตรแรงดูครับท่านผู้ชมโคตรแรงฮะไหนใครแบบมาสบประมาทตัวนี้นะใครมาสบประมาทดัส โอ้ยอย่าลดแรงนะไอ้เหี้ยขอร้องละขอร้องละอย่าลดแรงอย่าลดแรงนะ คือไม่ชอบครับอย่าลดแรงเด็ดขาดโอ้โหลดแรงไอ้เหี้ยเอ้ย อย่านะอย่านะไอ้ skill ที่มึงจะใช้อ่ะอย่าเป็นลดแรงนะเออสวยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ลดแรงสิลดเกรดเออลดเกรดติอะไร อะไร กูมี buff เทพอัลโหลมี buff เทพฮัลโหลไอ้น้องรัก โดนไอ้เหี้ยโดนไอ้สัสถ้ามึงไม่ตายกูก็มีชิบหายอะฮะ โอเคน่าจะตายอยู่น่าจะตายอยู่ครับผม โอเคฮะ น่าจะตายอยู่ฮะ ตูมโอเคสวยงาม อันตียัดหน้าไปก็ตายเลยนะครับ สวย โอเคเอาตัวน่ารำคาญออกไปแล้ว1ตัวครับเหลืออีก2ตัวนะ โอ้โหแม่งเอ้ย แม่งมีอันติแล้วลาก่อนนะ เดี๋ยวเราเก็บในส่วนของตัว เมอร์ลินก่อนแล้วนะน่ารำคาญนี่ที่นั่นแหละ รถอยู่นั่นแหละโอ้ยแรงด้วย ตายเลยครับผมแต่ก็แล้วยังไงล่ะ แล้วมันยังไงไอ้หนุ่ม ฟืบฟืบฟืบอ่ะตายปะ ตายซะ ตายซะ โอ้ตายครับผมเนี่ยขนาดแรง2ยังแรงขนาดนี้ดูนะ ปุ่งปัง ตูมดู ไหนใครสบประมาท ตัวโหดนะเนี่ย โอ้โถเห็นโดนคือมันโดนบูลลี่เยอะผมดัสแดงเนี่ยนะครับบอกว่าตัวไร้ประโยชน์ตัวใช้งานไม่ได้นะ โธ่ บอกเลยว่าอย่าสบประมาทตัวนี้เด็ดขาด แต่ก็บอกไปก่อนนะว่ามันใช้ได้แค่ สามัญนะครับผมถ้าไปขั้นสูงอ่ะโอ้ย คงไม่รอดนะ <laughs> คงไม่น่ารอด โอเคฟื้นฟูเลือดไม่ได้ ผมอยากจะจบด้วยดัสแดงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น ดัสแดงปิดฉากซะ ลูกเขย เผื่อว่ามันแบบพลิก โอเคปิดฉากด้วยดัสแดงครับ เนี่ยปะเวลาดัสแดงคือเวลาแบบจบด้วยดัสแดงเนี่ยหรือว่าดัสฟ้าเนี่ยแม่งจะแบบโคตรเท่ครับผม โอเค โอเค มาดูกันโอ้โหทีม ปีศาจไอ้เหี้ย โคตรเกลียดเลยไอ้ทีมปีศาจเนี่ย ดัดฟ้าอีกแล้วเหรอ นะครับ ลดอย่าให้มันฮิวครับผม โอเคครับผมเขาไม่มีเพิ่มแรงนะ เขาเอาแต่ตัวติดเมตามาครับผมคนไทยด้วยครับผมโอ้ยสวยงามพระราม8ไอ้เหี้ยดวงดีมาตั้งแต่การ์ดที่แล้วแล้วไอ้ใช่ turn ที่แล้วแล้วไอ้เหี้ย การ์ดสวยมาก อย่าแช่เกาก็พออ่ะไอ้เหี้ยไม่งั้นแบบ เอ้ยโอ้โหเอาจริงดิป่ามึงไวอะเนี่ย โอ้โหป่าแม่งแรงด้วยไอ้เหี้ย โอ้โหมึงกัดก่อนอีกอ่ะกูบัฟเทพก่อนเลยแล้วกัน ก่อนมึงจะตายอ่ะ ฟึบฟึบ โอ้เสียชื่อได้ This money bring อ่ะไหนๆมึงก็จะตายแล้วใช่ปะ ลาก่อนไอ้เหี้ยดัดแดงกูไอ้เหี้ยยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรตายหาละ โอเค buff เทพไปเผื่อแม่งรอดเผื่อว่ามันไม่ได้ ulti ใส่ดัสแดงผมนะ ฟึบฟึบ ห้ามหิวเลือดไปแต่ก็คงห้ามไม่ได้แหละ โอเคมี buff เทพครับผมแต่ว่า คือผมคิดว่าจะต้องมีคนตายครับผมในทีมผมนะจะต้องมีคนตายฮะ โกเซเดอร์แดงปะกูว่าเขาน่าจะเก็บดัสแดงก่อนเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า damage หลักของทีมผมอ้าว อะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวอย่าเอ้ยยังไม่ตายไอ้สัตว์ยังยื้ออยู่ทุบหน้าทุบหน้าทุบหน้า อ่ะสวยอันแน่ไม่ตายฮัลโหล ทำได้แค่นี้อย่าดีกว่าฮัลโหลทำได้แค่นี้อย่าดีกว่านะ ผมขออนุญาตเก็บ ตัวแบบน่ารำคาญออกไปเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ ulti ลดแรงไปเพราะว่าดัดฟ้าไม่ตายฮะ ฟันอะหนึ่งทีโอเค จากนั้นก็ลดแรง ลดเกจครับผมลดแรงอะไรล่ะ โอเค ตูมแรงมาก แรงมากบอกเลย โอเคมี buff เทพอีกหนึ่งรอบนะเดี๋ยว buff ให้มันก่อน โอเคมี buff เทพอยู่รอบนึงฮะ บอกเลยหวานเจี๊ยบอะ buff เทพ buff เทพ คือเราจะทำยังไงดีวะเพราะว่า ตอนเนี้ย โอ้โหรีบโอ้โหจบเลยปะ โอ้โหไม่ตายเฉยเลยเฮ้ย โอ้โหคือกูอุตส่าห์ลดแรงแล้วมึงก็ทำขึ้นมาได้ไอ้เหี้ย ไหนๆก็มึงจะตายแล้วกูขอจบ ปิดฉาก เชี่ยเอ้ยทำอะไรไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องมีคนตาย2ตัวขึ้น โอเค ขอละดัสแดงมึงอยู่กับกูก่อน ไม่งั้นมันจะได้เปรียบนะครับ ฝั่งนู้นนะเขาจะได้เปรียบ อุตส่าห์เก็บป่าได้ก็เสือกต้องมาตกม้าตายอีกเนี่ย โอ้ยเอาเถอะ คือหน้าโอ้ เชี่ยแรงแรงแรง ลดแรงลดไปเหอะไอ้เหี้ยลดไปเหอะจริง โอ้โหไอ้เหี้ยยื้อไอ้เหี้ยเอาจริงเด้ โอ้สวยดิ อย่างนี้ โอ้สวยเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวคอยดูเลือดนะครับเดี๋ยวดูเลือดนะฮะเดี๋ยวดูเลือดนะครับผมดูกันนะฮะ เดี๋ยวดูเลือด ดัสดูเดี๋ยวดูนะฮะ จากเลือดน้อยๆนะจากเลือดน้อยๆจากเลือดน้อยน้อย หิวมาเท่าไหร่หมื่นปะ30,000เอ้ยสวยอี ยื้อชิบหายเลย <laughs> โคตรยื้อเลยเช่ โคตรยื้ออะ โอ้ยเหี้ยเจ็บ ลดแรงอีกสวยงามไปดิ เอาไงกับชีวิตล่ะ กูก็ลดให้มึงอ่ะกูก็ลดอีกทีนึงมึงจะลดกูก็ลด ห้ามฮิว ตายเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องยืนหรอกโอ้โห ยังจะรอดอีกแต่มีห้ามฮิวไปแล้วมีห้ามฮิวไปแล้วยังไงเขาก็ฮิวไม่ได้แล้วนะ โอเค ลดแรงป่ะ ลดแรงมาเลยไอ้เหี้ยกูไม่กลัวแล้ว ลดแรงมาเลยไอ้หนุ่ม ลดได้ลดเลยลดได้ลดครับลดได้ลดลดได้ลดนะทำอะไรได้ทำไปก่อน <laughs> ทำได้ทำเลยทำอะไรได้ทำ โอเคสวยเลย อ่ะเผื่อ อย่างนี้เลยดีกว่าครับ ทำอะไรได้ทำนะ ทำอะไรได้ทำนะ ชิบหายละ อย่ารวมการ์ดนะมึง เอ้ยรวมการ์ดไปก็ทำอะไรครับยังไง ulti มันก็ยังไม่มาอยู่ดีแหละ ใช่ปะ ใช่ปะ ulti ยังไม่มาหรอก เนาะ สวยงามไปดิ โอ้ขั้น3 skill หน่อยน่ะ เอ้ยยอมแพ้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมลองเล่นขั้นสูงนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่า ขั้นสูงเนี่ยนะครับมันคือปีศาจนะผมมันคือปีศาจนะฮะ มีแต่ปีศาจครับผมนี่ขนาดแบบทองนะเดี๋ยวดูนะ ทีมปีศาจนี่ไงไอ้เหี้ย ยอมแพ้ <laughs> ยอมเหอะ เนี่ยไอ้เหี้ยยอมเถอะไอ้สัตว์ พอครับผมขั้นสูงเล่นไม่ได้นะช่างมันไม่เล่นแม่งละ <laughs> ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่านะ ตาสุดท้ายเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่น ตีบอสตายเป็นครั้งสุดท้ายเลยแล้วกันฮะ Baby don't you cry โอเค ก็สูตรเดิมเลยฮะบัฟนูนบัฟนี่เลอะเทอะใช่ไหม <laughs> โอ้ยสอง